สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อในวันที่คุณถอยห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณในวันที่คุณถอยห่างจากเขามา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณ มีใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นพลังงานการเฝ้ารอ เป็นการรอคอย เป็นไพ่แห่งการเฝ้ามองก็ได้นะ เหมือนกับการที่คุณรู้ทุกเรื่องราวในตัวของเขาก็ได้ ในตอนนี้คุณอาจจะรู้ถึงการกระทำ รู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างกับการที่เขาทำอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่ความการกลับมานิ่ง การกลับมามีความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงิน หรือกับอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ support ดูแลเขา ห่วงใยเขา ทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการ support ในเรื่องการเงินทรัพย์สินเงินทอง หรือการที่เราดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมแก่เขา Devil เป็นพลังงานไพ่ความ พันธนาการหรือความหลอกลวงหรือความไม่ซื่อสัตย์หรือความไม่ได้จริงใจเป็นพลังงานไพ่กิเลสมีพลังงานไพ่ความรักที่อาจจะเป็นการที่มีคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความพยายามคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดคุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกแล้วคุณไม่อยากที่จะผิดหวังอีกแล้วในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่ถอยห่างออกจากเขามาในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งจะมีคนที่เหมือนกับความร้อนรนความกระวนกระวายในตัวของเขาก็ได้นะอาจจะเป็นการที่คุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนนะครับดีแห่งแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆ ที่ยังเอาเขาออกจากความคิดไม่ได้นะครับ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึง มันเหมือนเป็นพลังงานการที่ยังมีเรื่องราวที่ค้างคาใจของคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีความเก่งในเรื่องการทำงาน คุณเป็นคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวของคุณเอง หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านความคิดของเขาได้ อ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณรู้ทุกเรื่องหรือการกระทำหรือคำพูดโกหกหรือการทำอะไรลับหลังกับคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่เสียใจไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง King of Wands ราชาแห่งไฟนะ เป็นพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความมุ่งมั่น เคยมีความตั้งใจ เคยมีความห่วงใย คุณกับเขาเคยเป็นคู่กัน คนที่เคยทุ่มเท คนที่มีอะไรคล้ายๆกันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ห้าดาบ การเลิกรา การหย่าร้าง หรือการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมา เป็นฝ่ายคุณที่บอกว่าพอแล้วกับสิ่งที่เราทำเพื่อใคร แล้วคนคนนั้นไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเพื่อเขานะครับ มีพลังงานไพ่ใต้สำรับ เป็นพลังงานไพ่ Third Party หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนกับการที่มีคนคนหนึ่งที่ไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนกับเขาก็ได้ กินเที่ยวดื่มเล่นหรือรักสนุก ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ คุณเป็นคนที่วางแบบแผนให้กับเขา คุณเป็นคนที่วางเป้าหมายให้กับเขา มันเหมือนต่างฝ่ายต่างเกื้อกูล ต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แต่ในตอนที่เขาไปแล้ว มันเหมือนเขาเขาไปแล้วไปเจอพลังงานของไพ่เดวิลคนที่เหมือนในอารมณ์ของเขาในชั่วครั้งชั่วคราวในชั่ววูบของเขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพังกันออกไปนะครับ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพลังงานไพ่สามดาบนะ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ ความทุกข์ใจ ความทรมานใจในตอนนี้ของเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Wands ในวันที่ห่างไกลกัน มีคนที่รู้แล้วว่าความห่างไกลทำให้เขาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมานะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมา take action อยากเดินหน้ากับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังลืมคุณไม่ได้ เป็นไพ่แห่งความโหยหากับอดีตที่ผ่านมา โหยหาวันเก่าๆ โหยหาวันเดิมๆ ที่มีคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ Eight of Pentacles นะเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยสิ่งดีโชคดีโอกาสที่ดีที่สุดในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าคุณค่าแห่งความรู้สึกที่คุณเคยมอบให้เขาเป็นเช่นไร The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดมันเหมือนมีความรู้สึกที่ยังตัดกับคุณไม่ขาดก็ได้นะในตอนเนี้ยเขาขาดคุณไม่ได้ก็ได้นะครับมีพลังงานการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ในตอนนี้เหมือนเหมือนกับการที่เขาก็ move on ออกจากคุณไม่ได้ ให้วันเวลานานเนิ่นนานสักเพียงใด แต่ใจของเขายังมีความคิดถึงที่มีคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่สิบไม้เท้า เป็นพลังงานไพ่ความทุ่มเทการแบกภาระความรับผิดชอบ ในตอนเนี้ยเหมือนเหมือนกับเขาอาจจะไปทุ่มเทกับเรื่องงาน หรือการที่เขามุ่งมั่นในเรื่องงานเพื่อพิสูจน์ในตัวของเขาว่าเขากลับเข้ามาคราวเนี้ยเขาสามารถดูแลคุณได้ King of Pentacles ราชาคู่กับราชินีนะครับ เป็นพลังงานไพ่คนที่ช่วยเหลือคอย support คอยเกื้อกูลในเรื่องการเงินซึ่งกันและกันสามไม้เท้าวางแบบแผนเป้าหมายแห่งอนาคตนะครับ เป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วย ความไม่เติมเต็มความไม่เอาใจใส่หรือมีพลังงานคนที่รักเพศเดียวกัน ในตอนนี้เหมือนกับเขาที่ไปแล้วไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้ดีเท่าคุณนะ มันเหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่เขาขาดหายไปในความรู้สึกของเขานะ ในถ้วยแห่งความรู้สึก ในถ้วยคนที่เคยเอาใจใส่ คนที่เคยดูแล คนที่คอยห่วงใย คนที่เคยถามเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาก็ได้ มีการที่เป็นคนที่กลับมาพูดคุย อยากถือถ้วยแห่งความรู้สึก อยากถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ คำมั่นคำสัญญาก็เปลี่ยนได้ อดีตที่ผ่านไปแล้ว มันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง มีคนที่อยากกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลา อยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มันเหมือนโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับ มีพลังงานการติดต่อการสื่อสาร การส่งข้อความมาง้อคุณก็ได้นะ ในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงคุณมากนะ มีพลังงานไพ่ใน Queen of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานไพ่แปดเหรียญความตั้งใจความพยายาม สี่ไม้เท้าเขาอยากกลับมาใช้อนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมามีความมั่นคง เขาอยากกลับมามีรอยยิ้ม เขาอยากกลับมามีความอบอุ่นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของคุณเอง หรือการที่ในตอนนี้มีคนที่ศรัทธาในเรื่องความรัก คิดถึงวันที่คุณเคยห่วงใย อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้เคยแคร์ไม่เคยสนใจ เหมือนเป็นพลังงานการที่ในวันที่เขา สนุกในชั่ววูบของเขาในตอนเนี้ยในวันที่เขากลับมาคิดทบทวนคิดถึงว่าไออุ่นคิดถึงวันที่เราอบอุ่นด้วยกันนะครับมีพลังงานไพ่สองดาบการลังเลการตัดสินใจตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่อาจที่เป็นฝ่ายคุณที่ปิดกั้นหรือการบล็อกการติดต่อเขาอาจจะไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังไงก็ได้นะหรือการที่คุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกแล้วคุณไม่อยากที่จะผิดหวังกับการกระทำของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้จะมีคนที่ตามตื้อจะมีคนที่วิงวอนจะมีคนที่ขอร้องคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่คุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือ The Empress สำหรับเขานะเป็นไพ่ของคนที่เอาใจใส่คนที่ดูแลคนที่ห่วงใยเหมือนแม่ดูแลลูกคนที่เคยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนคอยเกื้อกูลกับเขานะครับเป็นพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่เสียดายวันเวลาดีๆที่มีคุณที่คอยอยู่เคียงคู่นะมีพลังงานไพ่ใน The Star การวนกลับการหวนคืนในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขากำลังที่จะวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะหรือเป็นฝ่ายเขาที่ลังเลเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะลังเลในตัวเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไปทำพลาดไปคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาหรือเปล่าเพราะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords เนี่ยคือราชินีถือดาบเป็นไพ่แห่งการที่เธอกลับเข้ามาแล้วไม่ได้ชัดเจนไม่ได้จริงใจต่อกันคุณก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืน The The World คือการไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมามีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาก็ได้นะว่าคุณน่ะคือคนที่ทำเพื่อเขาว่าคุณน่ะคือคนที่ใจใจ ให้ใจกับเขานะในตอนเนี้ยเหมือนในวันที่สิ้นสุดเขาได้ไปเรียนรู้มาอยากกลับมาเริ่มต้นคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันนะครับของพลังงานในตัวตนของเขาขอดูพลังงานของไพ่ข้อความของเขาที่เขาอยากที่จะสื่อสารมากับไพ่นะครับ ว่าเขาจะสื่อสารอะไรมากับไพ่นะครับ ขอดูข้อความของเขาที่เขาอยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับมีพลังงานไพ่ The Temperance ยังมีความผูกพันยังมีสายใยที่ผูกพันมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนมีคนที่เปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองนะตอนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะครับในสิ่งที่เขาพูดแล้วในสิ่งที่เขาจะพิสูจน์ในการกระทำในทางการกระทำที่เขาจะทำให้คุณเห็นว่ากับเขาเป็นฝ่ายที่เขาจะเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาเองนะครับมีพลังงานไพ่ในวันที่ห่างกันไกลหรือการที่ห่างกันเนิ่นนานในตอนนี้มีการที่เขารู้ใจตัวเองแล้วว่า กับความรู้สึกต่างๆ หัวใจที่คุณเคยมอบให้เขาคุณค่าการพบเจอมีคนที่รักคุณมาก มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ เขาอยากกลับมามองสายตาที่อบอุ่น เขาอยากกลับมาแลกถ้วยแห่งความรู้สึก ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่แคร์ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณนะครับ มีพลังงานไพ่คำพูดคำจา หรือการกระทำที่เขาพูดไม่ดีไว้กับคุณ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากขอโทษกับการกระทำในครั้งนั้น ที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่เก้าถ้วย ความไม่ได้เติมเต็ม ความไม่ห่วงใยแปดดาบ ความอึดอัด ความว้าวุ่น ความกังวลใจ หรือในความรู้สึกลึกๆของเขา มันอาจจะเป็นการที่เขาอยากพูดถึงเรื่องในความรู้สึกที่ลึกๆออกมาว่าเขายังรักคุณมาก เขายังเป็นห่วงคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานการที่มีผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำ ผลแห่งการกระทำ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดแล้วก็ได้ ในวันที่คุณถอยห่างออกจากเขามา ในวันที่ห่างไกลกัน ทำให้เขารู้แล้วว่าคุณค่ากับความรู้สึกที่มีคุณมันเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานไพ่ความคิดถึง ในตอนนี้มีคนที่คิดถึงคุณหนักมาก เป็นฝ่ายเขาที่ลืมคุณไม่ได้ เป็นฝ่ายเขาที่ลืมเรื่องราวเก่าๆที่คุณกับเขาเคยมีด้วยกันไม่ได้นะ Eight of Swords นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความจริงความชัดเจน มีคนที่อยากกลับมาชัดเจน มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ มีคนที่อยากพูดอยากคุยนะ มีพลังงานไพ่โอกาสในการเริ่มต้น Devil ในตอนเนี้ยเป็นพลังงานไพ่ความรักที่มันยังผูกพันยังผูกมัดคุณและเขาไว้ด้วยกัน ในตอนเนี้ยเขาขาดคุณไม่ได้นะ มีเหมือนมีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเขาหวงแหนกับความรักกับความสัมพันธ์ ถ้าเขากลับเข้ามาอีก เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนจากเขาแล้วนะ เหมือนเหมือนเป็นพลังงานการที่ยังมีความรู้สึกดีๆที่ให้กับเขาอยู่นะ มันเหมือนกับตอนเนี้ยเขาเป็นฝ่ายที่อยากกลับมาขอโอกาสการขอโทษ ขอร้องขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานการมุ่งหน้าความกระตือรือร้นการแก้ไขกับปัญหาในไม่ในวันที่ไม่มีคุณเขารู้แล้วว่าความโดดเดี่ยว ความเหน็บหนาว ความที่ไม่มีการที่ไม่มีใครที่เห็นคุณค่าในตัวของเขา ในตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไว้มาก มีคนที่อยากขอโทษกับสิ่งที่เขาทำในวันนั้น ในเดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จ เขาอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มของคุณ เขาอยากกลับมามีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่คิงออกครับ ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำ ตอนนี้จะมีคนที่กลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกมาให้คุณนะ หัวใจดวงนี้ที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอา ขอหัวใจของคุณนะ มันเหมือนกับการที่มีคนที่เอาใจใส่คอย take care คอยดูแล คอยห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัวที่คุณกับเขาเคยพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันหรือเป็นพลังงานของสำหรับบางท่านอาจที่มีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะเป็นครอบเป็นครัวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะแสงดาวแห่งความรู้สึกที่เหงาในตัวของเขาเองหรือเขาอาจที่จะอธิษฐานขอพรให้คุณกลับคืนมาก็ได้นะมีพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป้าหมายเนี่ยเป็นพลังงานการที่เขามีเป้าหมายเดียวก็คือคุณนะมีพลังงานไพ่ The World นะครับการเรียนรู้อยากกลับมาเริ่มต้นอยากกลับมาเรียนรู้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ใน The Fool ในวันที่ไม่มีคุณเขาเหมือนไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขานะเป็นพลังงานความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากไม่น่าที่จะทำผิดต่อคุณเลยนะครับเป็นพลังงานไพ่หกเหรียญเป็นพลังงานการที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลความเกื้อกูลมีคนที่กลับเข้ามาเหมือนความยุติธรรมหรือการที่เขายังมีความรู้สึกที่คำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดที่ยังมีความรู้สึกในหัวใจของเขาในวันที่เขาเคยสัญญากับคุณไว้ก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเดินหน้าทักทายขอโอกาสการเริ่มต้นการพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ห่างกันไปเนี่ยเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะครับ อขอดูพลังงานไพ่ใน ในว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีไพ่ของสามเหรียญนะเขาจะอยากที่จะกลับเข้ามาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เขาอาจจะ ยังไม่ได้พูดคุยกับคุณมันมันยังเหมือนมีเรื่องค้างคาใจมันยังเหมือนมีเรื่องติดค้างกันอยู่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จเขาอยากกลับมาร่วมเส้นทางเดินกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากพบเจอกับคุณเขาอยากทำเพื่อคุณเขาอยากทำเพื่อคุณในวันที่มีความประสบความสำเร็จด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ The Magician เป็นพลังงานการวนกลับการหวนคืนความที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะมีพลังงานไพ่สองดาบการลังเลการตัดสินใจนะในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังที่จะตัดสินใจอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่ The Fool นะ Queen of Swords โอกาสที่ให้กับคนคนหนึ่งโอกาสต้องมีไว้ให้คนที่แก้ไขนะครับมีพลังงานไพ่ชัตตินะคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งในตอนเนี้ยเขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณเขาจะมีคำมั่นคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณนะครับมีพลังงานไพ่ใน เด็กถือไม้เท้านะ เป็นไพ่ของการติดต่อจากคนแดนไกล หรือคนที่ห่างไกลกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยในความรู้สึก Queen of Cup ถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึก เราอยากที่จะมอบถ้วยนี้ให้กับคนที่รู้ค่า ให้คนที่เห็นคุณค่าในหัวใจของเรานะ มีพลังงานไพ่ใน King of Cup ราชาถือถ้วย เป็นพลังงานไพ่คู่คนที่เคยเป็นคู่กัน คนที่เอาใจใส่ คนที่คอยเกื้อกูล คนที่ดูแล คนที่เกื้อหนุนกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบไม้เท้าการแบกภาระความพยายามไปด้วยกันนะ ในตอนนี้เหมือนกับการที่เขากำลังที่จะกลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขานะครับ มีพลังงานไพ่เดทนะ การจบในความตอนเนี้ยมีคนที่จบกันไป อยากกลับมา เขารู้แล้วว่าความทุกข์ความเสียใจเป็นยังไง ในวันที่พลัดพรากกันไปนะ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับ มีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆ คนเดิมๆ อยากหวนกลับ อยากหวนคืนในความรัก ในความสัมพันธ์นะ มีพลังงานการติดต่อการสื่อสาร การพูดการคุย Wheel of Fortune The Empress นะครับ ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันว่างเปล่านะ มีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือเป็นพลังงานการตื่นรู้การคิดได้ ในวันที่เขากลับมามีสติในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปกับพลังงานเดวิล ความรุ่มหลงความมัวเมากับพลังงานของใน ตอนนั้นของเขาในวันที่เขาคิดได้นะ เขาอยากให้วันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน คนที่เคยแลกถ้วยแห่งความรู้สึกซึ่งกันและกัน คนที่พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะทุ่มเทไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของพลังงาน ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ เขาอยากกลับมาเป็นเหมือน คู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลาและ ทุกเวลาที่มีคุณอยู่นะครับ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำ ให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำ มีไพ่ของแปดเหรียญนะ ความตั้งใจ ความทุ่มเท ความพยายาม คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำจริง คุณเป็นคนที่ลงมือทำ คุณเป็นคนที่สร้างด้วยตัวของคุณเองนะ ในสิ่งที่ผ่านมา เอทออฟวาน ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ ในตัวตนของเรานะครับ มีพลังงานไพ่เดอะไฮโรแฟนต์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาพลังงานในพื้นดวงเนี้ย การที่เราอาจจะมีสติแล้วเราจะสามารถผ่านเรื่องราวไม่ดีกับชีวิตไปได้ สิ่งที่แตกหักพังไปแล้ว มันก็คงกลับคืนมาไม่ได้ แต่เราอยู่กับตัวของเราเองในความรู้สึกที่มันอาจจะเราหาหา ความรู้สึกใหม่ๆก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีไพ่ของเจ็ดดาบคนที่อาจจะเป็นการที่ทำอะไรลับหลังหรือการที่คนที่ไม่ได้ชัดเจนหรือทำอะไรลับหลัง ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กระวนกระวาย เป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่อยากกลับมาเคลียร์ใจอยากกลับมาเริ่มต้นมีพลังงานไพ่ดีแฮงแมนนะความทุกข์ความเศร้าความเสียใจด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งได้นะ เพราะคุณอาจจะเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาเยอะแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่สามเหรียญ มีไพ่พลังงานไพ่เดอะสตาร์นะ การที่เรามีศรัทธาในเรื่องความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจต่างฝ่ายต่างพูดถึงเรื่องความรู้สึกต่างฝ่ายต่างชัดเจน ต่างฝ่ายต่างพูดในเรื่องความจริงก็ได้นะ ความอบอุ่นนะ ความอบอุ่น ความสมหวัง ความร่าเริง Queen of Swords ราชินีถือดาบ The Lover ชาวเมถุน ลัคนาเมถุนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในตอนเนี้ย มีพลังงานไพ่ The Hermit มีไพ่ของ Knight of Swords นะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วย ถ้วยแห่งความรู้สึก เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากขอโทษกับสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเสียใจกับเขา ในวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจ ในวันนั้นที่เขาไม่เคยแคร์ ในวันนั้นที่เขาทำให้หัวใจของคุณต้องพังในวันเนี้ย เขารู้สึกผิดแล้ว เขาเสียใจมาก ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนอยากกลับมาพบหน้ากับคนที่เคยห่วงใยเขา กับคนที่เคยดูแลเขา กับคนที่พร้อมที่จะปกป้องและพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันก็ได้นะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ